ดูนะคะผู้ชมใครที่ต้องการหาอาชีพใหม่เนาะในยุคที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะคะเรามาดูสินค้าช่วงนี้สิคะ ราคาไม่ถือว่าแพงนะเนี่ยอย่างละ5 บาท10 บาทเองนะคะ เห็นไหมฮะ ถูกๆบาร์บีคิวอ่ะ ใครเคยซื้อได้กินอ่ะไม้ละ5 บาทมีไหมหายากนะ กุนเชียงด้วย หมูปิ้ง ประมาณนี้เห็นไหมฮะสีสันสดใสน่ากินมากๆเลย อันนี้บาร์บีคิวหมูนะคะอันนี้ก็5 บาทนะ อันนี้ไก่กับหมูก็เป็นไงฮะ10 บาทนะ แล้วแต่ใครจะชอบนะจะเอา แบบ10 บาทนะหรือ5 บาทก็ได้นะคะอันนั้นปิ้งที่เตาร้อนๆนะคะ เห็นไหมคะ แม่ค้าขยันมากเลยไม้ละ5 บาทโอ้ยเสียบ กว่าจะได้เนาะ แต่ก็เป็นอาชีพทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถจะหาเงินได้นะ ขายหมดทุกวันใช่ไหมวันหนึ่งกี่ไม้เอ่ย
ประมาณ400กว่าไม้ค่ะ
400 กว่าไม้คำนวณดูเอานะคะไม้ละ5 บาท10 บาทวันหนึ่งประมาณ400 กว่าไม้นะคะก็โอเคเลี้ยงตัวได้นะคะ เห็นไหมฮะ อันนี้อยู่ที่ตลาดยุพินนะคะ ทางเส้นไปหนองคายนะคะเพราะนั้นใครมาทำงานแถวอุดรนะคะ เส้นอุดรหนองคายนะใครต้องการจะกินบาร์บีคิวราคาถูกๆนะคะ
ตัวนี้จะไม้ละ 5 ค่ะที่เหลือไม้ตัวนี้จะไม้
ก็มานะคะที่ตลาดยุพิน
เข้าไหนคะ
นะ มีสินค้าเยอะแยะมากมายแต่นี่คือเป็น สินค้าที่ถูกมากๆนะเราต้องการประชาสัมพันธ์ให้กับแม่ค้านะคะ และให้ท่านผู้ชมมากินของดี ของอร่อยราคาถูกนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะทางเลือกเนาะของอาชีพ โอเคนะคะ
25ค่ะขอบคุณค่ะ